ความเคลื่อนไหวกิจกรรมประวัติศาสตร์ FLAG of Nation วิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิก ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่อง 61 วัน 35 จังหวัดระยะทาง 4,606 กิโลเมตร เทียบเท่าระยะทางกรุงเทพมหานครไปยังกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้นเพื่อรวบรวมกำลังใจจากพี่น้องคนไทย ส่งต่อถึงนักกีฬาทีมชาติไทยโดยโค้งสุดท้ายของกิจกรรมเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาวิ่งต่อเนื่องเป็นวันที่ 59 ในพื้นที่จ.ชลบุรีระยะทางรวม 51.6 กิโลเมตรการวิ่งในวันที่ 59 มีการปรับมาใช้ขบวนรถประชาสัมพันธ์แทนการลงวิ่ง ทั้งนี้ก็เพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดชลบุรี โดยก่อนออกสตาร์ทที่หน้าบริษัทโตโยต้า จีเอ็นดี ชลบุรี จำกัดได้รับเกียรติจากชัชวรรณศรีมงคลผู้อำนวยการฝ่ายขายสำนักงานใหญ่บริษัทโตโยต้า จีเอ็นดี ชลบุรี จำกัดทำหน้าที่เชิญธงขึ้นโบกสะบัดก่อนปักลงบนแท่นพักธงรถประชาสัมพันธ์สำหรับกิจกรรมในช่วงโค้งสุดท้ายที่จ.ชลบุรี แม้จะมีการปรับมาใช้ขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์แทนการวิ่ง แต่บรรยากาศตลอดทั้งวันของการแห่ ซึ่งผ่านทั้งอำเภอบางละมุง อำเภอศรีราชามาจนถึงอำเภอเมืองเพื่อสะสมพลังแรงใจยังคงเป็นไปอย่างคึกคัก โดยในหลายๆช่วงของเส้นทางได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวไทยออกมาร่วมโบกมือและถ่ายรูปขบวนแห่ธงชาติไทยไว้ด้วยทั้งนี้ธงชาติไทยถูกแห่ทั่วเมืองชลบุรี ก่อนใช้เวลาราว 3 ชั่วโมงก็สามารถเคลื่อนขบวนมาถึงจุดหมายของวันที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีทำให้หลังผ่านวันที่ 59 ระยะทางวิ่งธงชาติไทยถูกสะสมเพิ่มเป็น 4,524 กิโลเมตรแล้วส่งผลให้ 2 วันสุดท้ายของกิจกรรมเหลือระยะทางอีกเพียง 82 กิโลเมตรเท่านั้นก็จะพิชิตภารกิจวิ่งส่งกำลังใจวิ่งครบ 4,606 กิโลเมตรที่สนามบินสุวรรณภูมิ ธันย่า ธัญพรพฤกษากรนักกีฬายิงปืนประเภทปืนสั้นสตรี 25 เมตร ซึ่งเตรียมลุยโอลิมปิกเกมสมัย 4 ที่ประเทศญี่ปุ่นเปิดใจผ่านการโฟนอินกับผู้บรรยายในการไลฟ์สดกิจกรรมวันที่ 59 ว่าสำหรับตนนั้นมาได้โควต้าโอลิมปิกเกม 2020 ในแมตช์สุดท้ายของการคัดเลือกพอดี ก็ถือว่าทำสำเร็จในเป้าหมายแรกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วธัญพรเผยอีกว่าการเตรียมตัวก่อนไปแข่งขันเพิ่งได้กลับมาเริ่มซ้อมปกติได้ไม่นาน ช่วงที่ไม่ได้ซ้อมก็เพราะว่าโควิด -19 ซึ่งนับว่าส่งผลโดยตรงกับตัวเองเยอะเหมือนกัน เพราะโควิด -19 ทำให้แมตช์แข่งขันทั้งในและประเทศโดนยกเลิกหมด ก็ทำให้ไม่มีแมตช์ที่จะลงแข่งขันเพื่อทดสอบและประเมินความสามารถตัวเองเลย ย่าขอขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องคนไทย ที่ออกมาร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยผ่านกิจกรรมการวิ่งธงชาติไทยมาเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนสำหรับย่าตั้งเป้าเอาไว้ว่าการได้มีชื่อไปแข่งขันรอบสุดท้าย ถือว่าประสบผลสำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้ว ซึ่งเป้าหมายขั้นต่อไปก็ตั้งใจว่าจะขอทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อโอกาสคว้าเหรียญรางวัลใดรางวัลหนึ่งกลับมาฝากประเทศไทยและแฟนๆกีฬาให้ได้ค่ะสำหรับกิจกรรม FLAG of Nation วิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิกในวันพุธที่ 26 พฤษภาคม 64 วันที่ 60 ซึ่งวันรองสุดท้ายของการจัดกิจกรรม กำหนดวิ่งจากศาลากลางจังหวัดชลบุรี ไปยังสนามกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ ระยะทางรวม 52.5 กิโลเมตร แฟนๆกีฬายังคงสามารถติดตามชมไลฟ์สด พร้อมให้กำลังใจทีมงานและนักกีฬาทีมชาติไทยได้ที่ Facebook Road to Tokyo 2020 ตลอดทั้งวันด้านใครที่พลาดร่วมกิจกรรมวิ่งธงชาติไทยไป ยังคงสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยได้ผ่านกิจกรรม Flag of Nation Virtual Run การวิ่งเสมือนจริงจากสถานที่ไหนเวลาใดก็ได้ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นคู่ขนานกับการวิ่งผลัดธงชาติไทย โดยระยะทางสะสมล่าสุดอยู่ที่ 860,600 กิโลเมตร เหลืออีกระยะทางอีก 139,400 กิโลเมตรเท่านั้นจะครบระยะทางเป้าหมาย 1 ล้านกิโลเมตร ผู้ที่สนใจสามารถสมัครร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 8 สิงหาคม 64 ที่ https://bit.ly/webcakeclassicolympic 2020 โดยผู้เข้าร่วมจะได้รับเสื้อพร้อมเหรียญที่ระลึกเป็นของรางวัล และในทุกๆการวิ่ง 1 กิโลเมตรจะสมทบทุน 1 บาทสนับสนุนนักกีฬาทีมชาติไทยในกีฬาโอลิมปิกเกมด้วยอนึ่งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม ครั้งที่ 32 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 64 โดยแฟนๆกีฬาชาวไทยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดพร้อมทั้งร่วมเชียร์นักกีฬาไทยแบบติดขอบสนามได้ทุกวัน ผ่านทางไทย PBS NBT PPTV NEW18 True4U 24 GMMTV 25 T Sport และ AIS Play